แต่ยังกินเฮามื้อนี้
นี่พ่อป้อมกับแม่ท่องกับพ่อใหญ่สุขแม่ใหญ่มุ้ยกำลังปลดปลาอยู่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแม่ปลาเข็ง
มาเผา
ปลาขอนปลาน้ำขอน
พ่ออยากเรียนมุด
เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า โตโน่กินข้าวนำ
เอ้ยมื้อนี้สันคำป่าเด้อ พี่น้องเอ้ยคันผู้ใด เก็บนางโอ้ บายมันคำตู่
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
แต่ยังกินเฮามื้อนี้
นี่พ่อป้อมกับแม่ท่องกับพ่อใหญ่สุขแม่ใหญ่มุ้ยกำลังปลดปลาอยู่พี่น้อง ผมสิเอาปลาเข็งมาเผา
พี่น้องเบิ่งแม่ปลาเข็ง
กับปลานี่แม่ใหญ่มุ้ยเพิ่นคัดมาเพิ่นมักกินปลานี่
ปลาขาว
อันใดที่มัน ปิ้งได้เผาได้สิเอาคัดมาเผาเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ก่อน
จ้ะ
แล้วก็สิตำบักหุ่ง ครับ
ตำบักหุ่งปิ้งปลาเนาะ
ทางโน้น เพิ่นก็กำลังปลดปลาสิแล้วง่ายบ่พอดีแหละเฮ็ดแล้วแล้วก็จั่งสิ
กำลัง
เพิ่นก็สิได้มากินพอดี
จ้ะบ่หยังเด้อันสะออนตัวปลาเข็งไหม
แม่นพี่น้อง
เบิ่งแหน่
มันตายใหม่ๆล่ะแต่ว่าพอขึ้นมาปลาเข็งเพิ่นสิใจเซาะนิดนึง
แม่น ตอนถูกด่างก็เหย้าๆอยู่พอเหย้านี่พี่น้องบัดนี้พอสิว่าสิยามแล้วสุดเสร็จเนาะ
นี่แต่ว่าซุมนี้เห็นจั่งซี้เพิ่นทนเด้อพี่น้อง
แม่น
เพิ่นสิบ่สวอยไวคือจั่งปลานี่คือจั่งปลาเข็งแต่ว่า คือจั่งเพิ่นอ่อนแออยู่แต่ว่าสังเกตเบิ่งยามใส่ด่างมาปลานี่สิสดหลายกว่าปลาเข็ง
จ้ะ
ถ้าเทียบกันนะ นี่เห็นบ่พี่น้องแต่เดี๋ยวก็สิ ทางโน้นก็สิได้คัดมาเรื่อยๆอยู่เพิ่นอยากกินปลาหยังเพิ่นก็สิเอามาล่ะพี่น้อง
เออ
ทางผมก็สิได้คั่วบักหุ่งคั่วหยังท่าเดี๋ยวก็สิได้ปิ้ง ท่าแล้ว
เฮ็ดแนวกินท่าเพิ่น
พอดีล่ะทางโน้นก็สิแล้วพอดีทางนี้ก็สิได้มากินข้าวกินน้ำนำกันเลยพี่น้อง
จ้ะ เฮ็ดแล้วแล้วกินข้าวแล้วแล้วจักสิได้คั่วปลาบักคักพู้นตั่วบัด
แม่นแม่ใหญ่มุ้ยเตรียมมือมาแล้ว
จ้ะเดี๋ยวพามาเบิ่งปลาทางนี้อีกก่อนพี่น้อง ใกล้แล้วไปแม่มวย
มันเกิงเลย
เครื่องอยู่
ทันได้เคิงเลยว่าซั่น ว่าแม่นเส้นนั้นคักเส้นนี้ยังคักอีกพี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ยปลายาวก็มีอู้พ่อใหญ่1 2 3โตพุ่นน่ะ
เอ้าปลาเหล่านี้เบิดแล้วแม่นติ
เฮ้ยอย่างนี้
บ่เหลวพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่
ดังนี่เจ็ดโตนต้นไหม
ฮะ
เนี่ย
ดังนี่เจ็ดโตเลยที่เจ้าไปถิ่มหาโต
ประมาณเอานี้เบิดแล้วไหม
เจ้าไปถิ่มหาโตเดียว
มันดำบ่ปื้อ
โอ้เส้นเดียวเนี่ย
เออเป็นเดียวเจ็ดโต
ปาด
ก็งูปลาเนี่ย
เออที่เจ้าไปถิ่มหาบ่
ว่าแม่นเอาเส้นแต่เส้นอื่นมาแม่น <laughs> ถืองูปลาพี่น้อง
ถือว่าสิแนวละ
เอาบักลังไว้
จะปลาละ
อุ้ย
ใส่วะ
ตัวบักใหญ่ฮะ
เอามัดไปหาบักลังกันนี่
เฮ้ย ไปพี่น้อง
ครับพี่น้อง ตอนนี้ไฟก็ได้แล้ว พ่อปอมแม่ใหญ่มุ้ยพ่อใหญ่สุก เริ่มหิวข้าวกันแล้ว เราก็สิได้จี่ปลาก่อนพี่น้องจี่ปลาสิสุกพู้นล่ะเราจั่งสิได้ โคและตำบักหุ่ง เราสิใส่แต่เกลือเด้อพี่น้องเพราะว่า เราสิตำบักหุ่งอยู่แล้ว ตอนนี้กินง่ายๆก่อนตอนเช้า พอดีได้ปลามาก็ได้จี่กัน ปลาซุมหนึ่งจักสิได้เฮ็ดหยังก็จั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่งล่ะพี่น้อง นี่แม่ใหญ่มุ้ยก็ขนมาเรื่อยๆอยู่
<laughs> แซ่บเด้ ปิ้งสดๆเนาะ
แม่น
ปิ้งสดๆแซ่บแล้วพี่น้อง อบเกลือหลายๆจังบ่ไหม้
อ๋อเฮ็ดหยัง
เราอยากหมกพะนะ
หน่อยเนาะ
หมกนำบ่
อยากกินหมกปลาหน่อย
มันมีตัวสดบ่ล่ะพ่อใหญ่หั้น เฮ็ดหมกโอโอหั้งแซ่บติ
กูอยู่ในตั้ง
<laughs>
กูทางเสร็จแล้วมันก็ตาย
เออหมกโอโอว่าติ
ครับพี่น้อง แรกสิแล้วเราก็สิลุยเลย
ไฟพร้อมปลาพร้อมพี่น้อง
ครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้เราบ่ได้คั่วเกล็ดบ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้องเพิ่นสิสุกของเพิ่น เกล็ดแข็งอยู่แล้วพวกปลาเข็งนี่
ปิ้งให้มันเหลืองๆงามๆเด้อ พ่อครัว
แม่ใหญ่มุ้ยแหล้วมาคั่วเอาบัดนี้
เชฟเชฟ
ช่วงนี้สิมีเตาปิ้ง
เฮาปิ้งตำไก่ญาติเฮาแหม
หือ
<laughs> เฮาปิ้งตำไก่ญาติเฮา
แม่นครับ
<laughs> ปิ้งสูงๆนี่ไก่เบิดสิทธิ์เลยพี่น้องกะซั้นนี่เหลือแหว่งๆ
มื้อเช้าเอา ข้าวให้กินร้องจนคอสิแตก
<laughs> เออ
มันเบิ่งหน้าผมเสยอยู่
<laughs>
โอ้ผมก็หมดความสิเว้านำมัน
บ่อึดแนวกินซั้นล่ะ
รู้สึกว่าเพิ่นนี่สิ บ่ค่อยซีเรียสเรื่องข้าวเพราะว่าช่วงนี้มันมีข้าวมาใหม่แล้วมันบ่อึดบ่อยากคือว่าล่ะ
สองเส้นหาย
เพิ่นสิได้กินข้าวกินน้ำดี
น้ำก็ดัง
ปลากระดังบ่หมุนหัวปลาหมุนกระดัง แดด ก็ได้ไปแข็งไม่ดูยัง
ช่วงนี้ผู้ใดลงหนองนี่ได้หมดคุคนว่าซั่นพ่อปอมว่าปลามันจั่งใดดอกปลามันคือจั่งมันสิตายน้ำบ่
น้ำบก
มันเปลี่ยนน้ำบ่ มันเปลี่ยนน้ำบ่พ่อปลาช่วงนี้
น้ำ
ปลามันหลายกว่าน้ำคือเขาเน่าแล้วปลาก็สิมีส่วนว่าออกซิเจนบ่ดีปานใด
บัดนี้น้ำมัน
รู้สึกว่า
น้ำบกน้ำน้อยแหม
ใส่จั่งใดก็ได้อะพี่น้องตอนเนี้ย
มื้อเช้าของเจ้าหนึ่งยกขึ้นก็สิบ่ไหวเทิงเฮีย
เออ ว่าด่างเพิ่นประมาณ30-40 พู้นบ่
เอ้ยตาหน่ายคัก
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด หาขายหาเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าปลาอยู่นี่มันก็หลายอยู่ดอกมันหลายคัก
หลายเกิน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งปีนี้ เราสิพาไปกินริมสระกับพ่อปอมให้เบิ่งเพราะว่า เดี๋ยวให้น้ำมันลงเนี่ยน้ำมันสิไปอยู่หม้องนั้นที่เราหาเนาะพ่อ
แม่นครับ
เพิ่นนั่นเพิ่นมีเวลาครัวเวลาเฮ็ดนะเราผั้นบ่มีเวลาเท่าเพิ่นจั่งซี้น่ะ
เราก็ นี่ล่ะพี่น้องเราก็เฮ็ดคลิปเดี๋ยว พ่อปอมสิเบิ่งว่าปลาที่ได้มาหลายๆเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ตอนนี้เรา
มันเป็นจังซี่เดะครับตามปกติแล้ว เขาเจ้าสิไปผัวกับเมีย ไปหาปลานี่คือเขาเจ้ายามแล้วเขาสิยามอยู่หมดมื้อล่ะ พอปลดบ่ได้
ขายหยังแม่
เขาก็เจ้ากับครัวพร้อมครัวพร้อมครัวพร้อมแหม
กัน
อืม
นั่นล่ะเพราะว่าเขาเจ้า สิเฮ็ดแต่เดียวนี่
อ๋อ
เขาเจ้าสิครัวพร้อมเลยดิครัวทั้งเรือเลยดิ
เออแม่นๆๆผมเห็นอยู่เขาเจ้าได้มาเขาก็คั่วหมักเทิงเรือเลย
อา แม่นเขาเจ้าเฮ็ดทั้งเรือเลย
ซุมตัวใดที่มันสดเพิ่นสิเอาขายสดเพิ่นก็ไว้ต่างหาก
แม่นครับ แม่น
เออแม่นๆเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าปลาจั่งซี้เราสิเอาออกห่างไฟแหน่ เราสิปล่อยให้เพิ่นใจเย็นไปเลยพี่น้อง ปลา แต่ว่าซุมนี้เพิ่นสิอึดกว่าปลาเข็งเด้อพี่น้องพวกปลาขาวซุมจั่งซี้ เขาเอิ้นปลาขาวบ่นี่
แม่นปลาขาวมน
อันนี้กินดิบได้บ่พ่อ
บ่
เอ๊ะ
พวกปลาขาวนี่
แต่ว่าลาบ
ได้
ก็ได้อยู่ลาบ
แต่คนบ่นิยมกินซื่อๆเพราะว่ามันเป็นปลาขาวตามนซื่อ
อ๋อแต่
ปกติแล้วเขาสินิยมพวกทางปลาสอยหลายกว่า
ว่าลาบดิบลาบหยังได้คือกัน
ได้หมด
ผู้ก็จะมาคั่วสดๆก็จะเห็ดปลาวง
แม่น
ปลาวง
อ๋อนี่บ่ปลาวงเขาเจ้าเฮ็ด
ตัดหัวออกเราแล้วก็ตากเอาหางจุกัน
อืม
เขาจะเห็ดปลาวงทอดขายแก่นละเนี่ย ตามตลาด
10เท่าใดล่ะ12หรือ13แผ่นต่อร้อย ตากประมาณ7โต8โตนี่ล่ะวงหนึ่งวงหนึ่ง
ที่พ่อใหญ่อั่นเราลักปลานาเพิ่นบ่
เออ
พี่น้องสิจำได้อยู่เด้อมันมีคลิปหนึ่งอยู่ ไปเก็บปลาขี้ข้านเขาเจ้าฮ้องจาดมาแต่เรือนเขาเจ้าพู้นว่าจะมาลักปลาขี้ข้อน
หลายกว่านี้บ่ได้
<laughs> ปลาขอนปลาน้ำ
อยากให้กินกัน
ผมพออยากแล่นมุดดินหนี
ขอน <laughs>
พ่อป้อมว่าบ้านพี่น้องพ่อเองว่าซั่นเขาเจ้าจาดเอา
เออ เขาเจ้าบ่ว่าพี่น้องบัดนี้
เอ้ยแตกคนละทางแล้วพี่น้อง
<chuckles>
มานั่งหัวเราะกันอยู่บัดนี้
ผู้มักปิ้งก็กินปิ้งเด้อ ผู้นี้สิมักกินหมก
ผู้มักหมกก็กินหมก
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมจัดให้
เอาตั้งไว้เทิงหั้น
พอว่างไว้
หมกก็หมกกินได้หรอก
จ้ะ เอาพี่น้องบัด
เราจะออกมาแซ่บ
ได้เวลายั่วแล้วพี่น้องมา
นี่ครับ
โอ้ยสีสัน โตโน่กินข้าวนำหมู่ย่าบ่มื้อนี้
กินกับ
กินดูเพิ่นเห็นปิ้งปลา
สวัสดีครับน้องโตโน่มื้อนี้น้องโตโน่มาเล่นนำ
ดีครับ
เป็นวันหยุดเพิ่น
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
จักวันหยุดวันหยังเพิ่นดอก
<laughs> ลงมื้อลงเว็นแล้วบ่เรา น้ำลายไหล
มันแข็งข้าวคั่วด้วย
พี่น้องเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า แนวกินแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สังคมป่าเด้อครับมื้อนี้
ตำบักหุ่ง เอ้ย
หงติงพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
สงครามสงครามสงครามป่าเลย
ปิ้งปลาพี่น้องอันนั้นหมกปลาพ่อใหญ่ปอมจ้ะปิ้งปลาตำบักหุ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดสิมาหาผมนี่
มามาแม่หมุยยับเข้ามา
วันนี้น่ะ
ผมสิบอกทุกคนเด้อว่าให้น้ำลดกันจังเฮาไปกินข้าวยกฟังหนองคือว่าเยสุก
บอกหลายกัน กินอะไรดิ
เดี๋ยวนี้พี่
มันสิได้รถบ่ปีนี้
เพียงเอวเป็นมองเฮานั่งกินข้าวอ่ะ
นี่ กินเลยเพราะว่าโตโน่ทาอยู่ทาเปิดงาน
ยับเข้ามายับเข้ามา พ่อใหญ่ปอมเปิดงานก่อน
มันสิ
โตโน่เดี๋ยวเบิ่งหน้าสามรอบแล้ว
เอาโอเคเอาเลยครับ เอาก่อนจะกินข้าวกินน้ำเฮาก็ใส่มารอเข้าไป
กินมัดมือรอดเหล่าว่าเป็นหยัง
กินรถ
กินแล้วก็ตายเองนั่งเอง ผู้ใดมากินกินพี่น้อง
กินบ่ได้อย่ากิน
เนี่ยนี่บ่ต้องห้ามกัน ห้ามบ่ได้เดี๋ยวทะเลาะกัน
กินนะคะกินลูกกิน
กินได้คือกิน
กินละกินลงคนกินเท่าไหร่
อ่ะ พ่อใหญ่ปอมลงมือแล้วเอาเลยประธานเปิดแล้ว
เหยียบแมว
กินกับนี้กัน
หยิบไปจานไป
<laughs> พ่อใหญ่สูกล้องเขาตันหนาบ่นั่น
บ่
อืม ช่วงนี้มันสิมีมะกอกเด้อพี่น้องนี่ครับ
ไม่ว่างบ่พ่อใหญ่
ต้องบอกคือเรา
กอกแซ่บๆ
ตำบักหุ่งแซ่บ
แจ้งเกี่ยว
มาเด้อครับ FC ทุกท่านครับผม
มันจะ ถ้ามันห่อนบอก
กินข้าวกินน้ำ
ตำบักฮงตำบักฮง
ทุกท่านเลยพี่น้อง
ตำยามใดก็แซ่บยามนั้น
ก็ไว้ได้ดอกหมู
เข้ากันดีแล้วกับปลาปิ้ง ปลาเผา
เข็งมัน
มันคักบ่พอสุก
มันดีครับ
แซ่บคักเลยแม่นบ่
นี่ คนนี่
กินนำกันนะ
มันเข้ารสบ่ได้
เห็นตำบักหุ่งสันเดชนี่ มันตาแซ่บคักแท้
ไม่เอาผักวะ
เอา
เพียกำพร้าพ่อปอมพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ตำน้ำตำหุงกัน
อยู่หน้าคอกไก่ แต่เพิ่นเฮากินเรื่อยอยู่เด้
นี่ครับ ปลารังน้อย ตัวน้อยซ้ำนี่ละ กินคำตัวไปเลยบ่มีการว่ามีกลางมีเกล็ด นั่นมันต้องแมน ไม่ มันแก่หรือบ่แก่นี่แม่ผักไหม
ผักสมบูรณ์
พอดีเด้
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าเด็ดมาให้พอดีกินได้หมดตัวนี่
มันจังแซ่บ
แม่น
แม่
ผักสมบูรณ์ นั่น
อันนี้ผักนั่นผักกาด มันก็มีหลายชนิดเด้ อันนี้หมูมันผักกาดหิน
ผักกาดดอก
ผักกาดเขียวปีกับบ่แม่น
เอิ้นผักกาดจ่อนบ่
แม่น
นั่นเฮาก็จน
บัดที่ลงท้ายนี่เขาเอิ้นว่า
แม่นบ่
ต้นใต้เอิ้นผักกาดดอก
ผัก กาดกระจัน
ดอก
บ้านเฮาเอิ้นแต่ว่าทางนี้คือจังผักกลางจังว่าเขาเจ้าเอิ้นผักกาดดอกอีหลีละ
ผักกาดดอก
มันก็มีดอกอีหลีละ เนี่ย
ถ้ากะหล่ำดอกอีกอันนึง
ครับ
กินข้าวเด้อครับ
มา
ไม่ยังเขาจะนำกันเด้อครับพี่น้องเฮาก็ได้ มันเขาเศร้าหูเขาเทียงเฮ้ยจังได๋
จักเขาทั้งรถเขา
ปานกลาง
<laughs>
เป็นยังไง
เดี๋ยว
ลุยเลยครับลุยเลยไงสุก
จอใส่ใดมันจะมันยังสบายใจ
ร้อน
เพราะปลาเป็นว่าปล่อยคน
เนี่ยพี่น้องเอ้ย จากเป็นสวน วันนี้สิเป็นบ้านนี้เนาะนี่สิเนาะ สังเกตเบิ่งนี่
ที่มือบ่ตกเลยนะตำหุ่งเนาะ แซ่บดี
<laughs> จับเขา
เครื่องเทศครบ
สดเลย
ช่วงนี้มันไม่กรอบนะมันสิแซ่บ
มันสิเป็น อีกสมัยต่อไปมันจะออกเป็นกิ่งเป็นน้ำนั่นผลเดียวในบ้านเฮา
งานเอ้ยหล่ามันกินข้าวน้ำพ่อเด้อลูกเอ้ย
นี่เขาเฮ็ดเทศบาลอย่างน้อยเจริญมาหลาย
เป็นจังไหนเนาะไอ้หนุ่ยกิมเฮาน่ะดีขึ้นไปลูก คืนนี้พ่อก็บ่ได้อยู่ มีธุระไปหา น้องหานุง อาจจะบ่ค่อยโทรหาดอกกินวัด เด้อแต่ สิได้คุยกันอยู่ละมื้อนี้ละ พอลงมาใส่ดังแล้วก็สิว่ามื้อนี้ไอ้นั่นเราสิเชิญวันหยุดของเราดิศุกร์เสาร์ ถึงไอ้เบญจมาศถึงไอ้แหล่เด้อหรือว่าไอ้วรไทยมันนั่นครับหรือว่าต้นรักอ้นต้น มาบ่น้อยหรือว่าปังปอนเฮามณฑลมันนั่นครับ มาเล่นน้ำกันเฮามานี่ โอ้ขึ้นมาช่วงนี้ดีบ่ดีแต่ต้อง พกยาขาพยานมาพร้อม มันปลาหลายโพดเรื่อยๆปลาหลายกว่าน้ำ ว่านไปก็บ่สุกปลาแหบขาเราเนาะมันหลายข้างเนาะ เอ้ยเนี่ยท่านแล้วอยู่ครับ อ้วนต้นยุ่น
ยังอีกเครื่องรอมันกด
เออ เขาสิแล้วบ่มือนี่
นะ
แล้ว
แล้วเราวาง
แล้ว ว่าดีแต่ว่า
4 โมงแลง
มาแล้วก็มาเมียน่ะเนาะ
เอ้ยเมียเราไปใส่ไปอีกอยู่
ใส่รอบค่ำพอสุก
คือผมสิ
อย่าใส่ตะเว็นน่ะ
บัดนี้ผมสิเฮ็ดปลาแดกไว้เด้อครับบัดนี้ ไว้ทาพี่ทางน้องบัดเทียเพิ่นมาก็สิไปแวะอยู่ไปกิน ปลาแดกนี่จักเดือนมาจังเป็นฮะปกติแล้ว
เอาจักปีหนึ่งพอ
โอ้ปีนึงมันก็เปียหมดตัวเนาะ
6 เดือน
เฮาใส่กินน้ำมัน
6 เดือนที่ไหนเด้
แม่นประมาณ5-6 เดือนนี่ปลามันสิออกสมแซ่บเลยคันผู้มักหมกนี่หังจังคักบัดนี้ ปกติแล้วเป็นกะคักอีหลีนี่ เขาเจ้าว่า8 เดือน ถ้าปีนึงนี่เปียหมดเลย
มันเป็นแล้วเราก็ต้ม เฮ็ดปลาแดกขายตัวแบบนี้
<laughs>
ต้มแล้วก็น้ำมัน
เพิ่นสิใส่ เพิ่นสิใส่ซื้อปลาแดกขายซื้อวังเลยวะ
แพ็ค แพ็คใส่ขวดแพ็คใส่ขวดโฆษณาขายพร้อมมาเขาขาย
ท่านได้ซื้ออยู่
ไปเลยนี่ก็ซื้อซองนี่เด้
ปลาแดกฟ้าสีคราม
เออคืออยู่บ้านนี่
<laughs>
ให้พ่อใหญ่ขวัญชัย
ให้แม่ตนเป็นคนปรุงเนาะ
นี่ก็ซื้อ
ให้แม่นิดเพิ่นมา
ขวดซื้อเบอร์ว่าแพ็ค
ปลาแดกแซ่บของ แม่นิด ฟ้าสีคำอร่อย เนอเดี๋ยว คิดนั่นได้อยู่
อร่อย
บอกไปก่อนซื้อหรอก
ต้มมันจะโอ่งมั่งกว่าแพ็คเดียว
เขาจะวางสิดิปกติแล้วพอสุก น้ำขึ้นนี่เฝ้าตัก คือยังช่วงนี้ล่ะปลามันถึกดังเฝ้าใส่เฝ้าใส่
เข้าใจให้เฮากินนำกัน
อีกจักหน่อย ด่างเส้นหนึ่งนี่ดีบ่ดีสิบ่ได้ฮอดหมก
ได้ฮอดล่ะ
มันสิเบิดดิแต่มันก็ต้องไปน้ำน้ำนี่บ่ ลงนี่ก็น้ำลงแกก็ลงคือกัน <coughs> แต่ตรงเนี้ย
แซ่บสุดยอด
ปลาอยู่หม่องไปใส่ด่างติ <coughs> ตัวนู้นตกเลี้ยก็บ่ ดังแห้งปานปลาบ่อนนั่น มันมีแต่ปลาใหญ่ บ่อนแต่กูตึมอยู่
กิน กินให้เขาได้พ่อ
กินเลยดิกินหลายเลยดิ
ที่เขาเจ้าให้ผม ว่าผมกินอย่างเดียว
กินหลายแล้ว
มีแต่ผมกินบุบๆอยู่ติ
เพิ่นสิให้ผม
ที่บ่ดัง
สนใจอิ่มอย่างเดียว
เพิ่นเป็นห่วงพ่อเพิ่นย้านพ่อบ่ได้กินผมกิน
เอาก็บ่กินจะบอก
โอ้ยมันเจ็บมานานโลก
หมดแล้วเด้
นี่ กิน คำนี้ใบป่าใส่นี่ ใบมันคำตัวผมกินปลา มันบ่มีกลางหรอกปลาซ้ำนี่ มันมีแต่ปลาจิโร่
ถ้าบ่มีปากมันเอ้ยถ้าบ่มีกางมันนี่คือขยับได้ ตอบ
ไปบ่เป็นคือกันเด้อ
<laughs> เพิ่นสิตอบหาแนวตอบบ่พ้อเลย <chuckles>
ไอ้ที่ตัวไหนตัวโน่ฉลาด
เอาตัวไม้ไหมลูกเออเอาตัวไม้ เอาตัวไม้ด้วยใช่
ครับผมก็ทางแต่สิไปเดือนว่ามีกลาง
โตโน่ก็ฉลาด
โอ้ยหยัดเลยหยัดมันจะนอนเจ้าของเนาะหยัดเนาะ
มันยัง
น้ำรถปลาถือเลยเพื่อนเด้ เป็นบ่เป็นกระซังเขาสิมักปลาแดกไว้ย้ำตัวลงไปให้มันเป็นยุ่งเทียบรถ แม่นบ่นี่สุก คือกับสมงวนของเฮ็ดเดี๋ยวนี้ คันนี้พี่น้องไปหอดน้ำเลี้ยงกินได้ดิบ่ทันหอดสมัย
กินข้ามือ
เออ อีหลีดิ
มันมาใครแล้วงาม
ครับผมมื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับเว้าน้องหัวหมวนเด้อครับ คือผมเว้าคำใดผิดคำใดพลาดจังซี่ก็ผมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับไว้ที่เฮาอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็สร้างล่ะครับ คำเว้าบ่ดีบ่หยังสิก็เทียมันผิดมันพลาดบ่เข้าหูพี่เข้าหูน้อง ผมก็ ขอโทษหลายๆทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ